กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับกระผมริวตำนานพระกรุแดนสยาม วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยววัดใหม่ปากบาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยากัน แล้วไปกราบ หลวงตาชเวงนะฮะแล้วก็สัมภาษณ์หลวงตาชเวงในเรื่องราวเกี่ยวกับพระกรุวัดใหม่ปากบาง พระผงที่มีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพุทธจารย์โตอย่างชัดเจน จากปากเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนะครับหลวงตาชเวงนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะกดแชร์ กดไลค์เป็นที่สำคัญเลยนะครับ อย่าดูฟรีนะ แชร์กันหน่อยนะครับ ไปเลยครับ ผมพร้อมแล้ว
ชื่อนามท่านเป็นมงคล เป็นสิ่งที่คนใฝ่แสวงหา ดิ้นรนทุกอย่างให้ได้มา ทรัพย์สินนั้นนายิ่งเยอะยิ่งดี ท่านบวชเณรวัดบางขุนพรหม บวชเป็นพระที่วัดระฆัง พระสมเด็จครัวโตท่านสอนสั่ง ชาวบ้านนิมนต์ท่าน
เราเดินเยี่ยมชมวัดใหม่ปากบางกันแล้วนะครับ ก็ หาเวลาสะดวกไปพูดคุยกับหลวงตาชเวงกราบหลวงตากันนะครับ จะได้ถามข้อมูลเกี่ยวกับพระกรุวัดใหม่ปากบาง มีที่มาประวัติอย่างไรอย่างละเอียดชัดเจนนะครับ ฟังจากเจ้าอาวาสโดยตรงดีกว่าฟังเซียนพระ <laughs> นะครับ ไปครับ ผมลืมถ่ายตอนกราบหลวงตาตอนแรกเอาไว้นะครับ ต้องกราบอภัยทุกท่านนะฮะ เข้าเรื่องเลยละกัน เอาดุๆเลย
พระสมเด็จสี่เหลี่ยมถ้าจะมีในวิหาร
ครับ
พระปิดตาถ้าจะมีในโบสถ์ พระปิดตาถ้าจะมีในวิหาร
ครับ
อยู่ไม่คือ
ไม่เกี่ยวกับในเจดีย์
ไม่ได้เกี่ยวในเจดีย์เลย
ก็แสดงว่าวิหารนี้สร้างก่อนเจดีย์บรรจุกรุใช่ไหมครับ
ใช่
ยุคไหนครับหลวงตา
หลวงพ่อทรัพย์เป็นเจ้าบ้านกันแล้วกัน
ข้อมูลพระเครื่องที่บรรจุในโบสถ์มหาอุด
พระเครื่องที่บรรจุไว้ในโบสถ์มหาอุด ได้แก่พระสมเด็จสี่เหลี่ยม อยู่ใต้ฐานพระประธาน ด้านซ้ายมือ แล้วพวกมิจฉาชีพ มันก็ไปทุบหรือว่าตัดคอพระนิยมตัดคอพระการทุบทำลายพระ หลังจากนั้นแล้วมันก็ค้นมันเข้าใจว่ามีสมเด็จวัดใหม่ปากบาง มันคงทราบว่าเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตเอาพระมาไว้ที่เจดีย์วัดใหม่ปากบางมันก็สงสัยเผื่อว่ามันจะเอา ไอ้พวกหลวงพ่อคงจะมาไว้ในองค์พระประธานบ้าง มันก็ทุบพระประธานเลยคือมันค้นอย่างอื่นด้วยค้นเหล็กด้วย แล้วค้นพระที่มีเนื้อสำริดด้วยเนื้อทองเหลืองด้วย พอดีมันก็ทุบตรงท้ายนี้พอทุบแล้วมันเจอโอ่งใบนี้
อืม
เมื่อทุบแล้วเจอโอ่งใบนี้มันก็เอาพระใบนี้ไป เมื่อนำเอาพระใบนี้ไปไม่มีใครรู้เลยเจ้าวาดหลวงพ่อปราชถิตธรรมโสภิตไปรทิตยาโนนะก็ไม่ทราบ มาทราบตอนหลังวันบวชนาคอ้อนี่พวกวิชาชีพมาทุบ
อืม
ก็เอาปูนโบกปิดไว้ ตอนหลังมาเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี้ คือพระอธิการชเวงนี่มาเป็นเจ้าวาด ก็ทำการรื้อโบสถ์เมื่อรื้อโบสถ์แล้วก็สร้างโบสถ์ใหม่สมัยพระอธิการทองคำพระอาจารย์อธิการชเวงนี่ก็รื้อโบสถ์เก่าออกเดี๋ยวทำเป็นอเนกประสงค์ หลังจากนั้นแล้วก็มาซ่อมพระประธานโบสถ์เก่า พระที่ชำรุดทั้งหมดเอาไปรวมเลย เอาไปรวมแล้วก็ทำเป็นพระสามพระองค์สามสมัยขึ้นมาเสียงแสนสุโขทัยอู่ทองปัจจุบันนี้
อืม
แต่ว่าพระประธานที่อยู่ในโบสถ์เก่านี้นั้น หลังจากในช่างก็ทุบแล้วปรากฏว่าเจอโอ่งแตงอยู่ที่ใต้ฐานพระประธานด้านซ้ายมือ
อืมคือใบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใบนี้ หลังจากด้านซ้ายมือแล้วก็ออกมาเมื่อเอาออกมาแล้วก็ได้จะโอ่งแตกออกมาเปล่าออกมาแล้วก็ไม่มีพระสมเด็จไม่มีอะไร ไม่มีอะไรวัตถุไม่มีเลย
อืมแสดงว่าโดนโจรกรรมไปก่อนแล้ว
จะเป็นพระเครื่องสักองค์เดียวไม่มีเลย
ครับ
หลังจากนั้นอยู่มาไม่ช้าประมาณสักอีกปีหนึ่ง พอดีโรงเรียนวัดใหม่ปากบาง เขาสอบได้ที่หนึ่ง สอบเรื่องการทำความสะอาดเรียบร้อย
อืม
เจ้าหน้าที่ทางบ้านเมืองเขาก็เอารางวัลมาให้ 25,000 เจ้าว่าไปนั่งเป็นประธาน
ครับ
เรามีฝรั่งมาเอาของรางวัลมาให้ด้วย หลังจากนั้นแล้วก็มีไอ้คนคนนี้มันขับรถอะไรล่ะ มันขับรถได้อาจารย์ใหญ่มา เมื่อขับรถแล้วมันก็มาถามที่คุณมันก็มาถามที่โน่นถามว่าท่านอาจารย์ พระสมเด็จสี่เหลี่ยมวัดใหม่ปากบางมีไหมเอ๊ะฉันมาเป็นเจ้าวาด 2-3 ปีแล้วยังไม่ทราบเลยนะไปเป็นเจ้าวาดในใหม่ไม่ทราบเลยคุณว่ามีไหมล่ะมีครับอาจารย์คุณรู้ยังไงล่ะผมรู้คุณมีมามาดูมันก็เลี่ยมทองมาเปิดให้ดูเลยสมเด็จสี่เหลี่ยม
อืม อืม
คุณได้มันยังไงล่ะ เพราะไอ้พวกมิจฉาชีพมันมาลักเหล็กมาลักตัดคอพระมันก็ทราบว่า ในองค์พระประธานวัดใหม่ปากบางเนี่ยมันค่อยๆทุบว่ามันมีคงจะมีสมบัติอะไรนั่นมันก็ไปเจอองค์เมื่อเจอองค์แล้วมันก็ทุบแตกมาสมเด็จไปหลายองค์เลยอ่ะ
อืม
แล้วคุณได้มาพี่ชายผมเช่าไว้8 องค์
ครับ
แล้วผมขอแบ่งพี่ชายผมมาองค์หนึ่ง400 บาท
อืมในสมัยนั้น
องค์ละ 800องค์ละ1,000 กว่าสวยๆจังเลยอาจารย์ เหมือนพระวัดระฆังพระบางขุนพรหมเลยอย่างนั้นเหรอ
ครับ
มันก็ให้ฉันดู
อืม
เนี่ยเท่านี้
หลวงตาโชว์พระที่ท่านติดตัวบูชา
ฉันจะให้ดูพระฉันนะฉันเก็บไว้นานแล้วนะฉันสมัยพระปล่อยนะนี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
สาธุ
ไม่ได้ถ่ายเลยขอถ่าย
โอ้องค์นี้โอ้หลวงขนาดหลวงตาเจ้าอาวาสยังห้อยแบบ
ให้เลยไปนอนพักผักกันมันตีมหาวัน
หักเลยอะหักแล้วยังห้อยแหละทุกท่านลองดูแล้วกันนะครับโอ้โหจะขลังแค่ไหน ครับขอบคุณครับหลวงตา
ไปนอนพักกันตีมหาวันไงประเทศจังหวัดชนมา
อืม ต้องโชว์พระที่ผมห้อยมั่ง
ท่านเดียวนั้นโอ้โหพระยืนงามจังเลยเจ้าประคุณนะ
องค์สามชั้นนั้นกุเก่าเลยนะหลวงตาตาสูหน้าตาติดปิ้นเลย
กูเก่า สวยโอ้โหปักเลยใช่หลวงตา
ต้องทำตลับทองล้อมเพชรให้เลยเหรอครับ
เข้มเลย
ข้อมูลที่เซียนรุ่นเก่าเขียนตำราเชื่อถือได้แค่ไหนครับ
หนังสือพระ ที่ฉันค้นคว้าได้ที่ฉันเจอมานะบางทีญาติโยมก็ซื้อมาถวายเจนั้นทั้งหมดฉันน่าอ่านดูแล้ว ประวัติของวัดใหม่ปากบางหรือพระในกลุ่มวัดปากบางนี่ ไม่เข้ารูปเข้าการเลยเพี้ยนไปหมดเลย หาหลักฐานหลักเกณฑ์มาไม่ได้เลย
อืม อืม
ไม่มีเลย
ครับ
แค่ประมาณสัก 50% ก็ไม่ได้
อืมในความถูกต้องในนั้นมีแค่ 50% อืม
ครับ ไม่ได้เลย
แล้วหลวงตาว่าหนังสือเคยเขียนระบุไว้ว่าพระสร้างปี2430หลวงตาว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหมหรือพระสร้างเก่ากว่านั้น
เก่ากว่านั้น
อืม
พระนั่นโอ้โห ไม่ต้องพูดกันมากเลย หลวงพ่อสมเด็จอายุเท่าไหร่
ครับ หลวงตาแนะนำพระชุดรัตนภาคีแห่งวัดใหม่ปากบาง
บูชาพระวัดใหม่ปากบางนะให้ได้สัก3 พิมพ์นะ3 องค์นะโยมนะ1สมเด็จ3 ชั้น1 องค์2พระยืน1 องค์3พระนางพญา1 องค์เป็นรัตนภาคีสำคัญที่สุดนะโยมนะเป็นปัจจัยสำคัญเป็นเสน่ห์มหานิยมยิ่งขึ้นไปนะโยมนะ
เล่าเรื่องพระสมเด็จปากบางในกรุวัดบางขุนพรหม
500จอมพลประภาสจารุเสถียรนันทนท่านเป็นผู้กองสารวัตร เป็นก็พ่อผู้บังคับกองพันสารวัตร ก็ เอา สารวัตรมา8 คน เอามาล้อมเจดีย์แล้วก็เจ้าวาดบางผมก็เปิด กรุ เมื่อเปิดกรุแล้วก็เขาก็คัดพระมนแบบนี้มีในกรุวัดบางขุนพรหม
อืม
พิมพ์ของเรานี่บางขุนพรหม นะสี่เหลี่ยม กับมน แล้วก็หลวงพี่วิชัยเนี่ยเมื่อเกษียณแล้วแกก็มาบวชอยู่นี่7 พรรษา
ครับ
เป็นญาติกัน แล้วก็แกบอกว่าผมไปรักษาการเลยอาจารย์เนี่ย หลังจากนั้นทำไงอ่ะ ก็เอาพระสี่เหลี่ยมใส่ตอกที่มันมนใส่กรุเข้าไปถ้าสวยๆก็เอาออกมาไม่เป็นไรเนื้อดีๆโตๆนะ อาจารย์มาไปก็เก็บมา หลวง พี่ชายนี่ก็ ตอนหลังแล้วก็ ประพาสแจกคนละองค์บางขุนพรหมสี่เหลี่ยมสวยเดี๋ยวนี้อยู่ที่ลูกชายหลังจากนั้นแล้วพอกลางคืน8
อืม
คนในการ6 หลังไปเอากับเจ้าวาดอีกคนละองค์บางขุนพรหม
<laughs> หมด
หนีช่วงบนประพาสไปเอาอีกคนละองค์ครับหลังจากนั้น
ครับ
แล้วก็ ผ้าป่า พอผ้าป่าบานเนี่ยในช่วง2-3 โมงเนี่ยมาผ้าป่ามาถามพระป่าเสร็จแล้วก็แจกพระไปแจกพระแม่ปากบางเนี่ยนะเนี่ยกัน
ครับ
ไป นี่มันก็ไปอวดหลวงพ่อมัน ลูกสาวลูกชายแล้วก็พวกกรรมการพวกเพื่อนๆสารวัตรรุ่นเนี่ยก็ไปอวดกัน พอเข้าไปหมดแล้วพี่บัวก็มานั่งนี่พี่ชายเนี่ย อาจารย์ พระที่ให้เด็กๆไปเนี่ยพระวัดนี้เหรอ วัดนี้ที่พี่วัดมาปากบางนะพระหลวงพี่อย่างนั้นเนี่ยผมได้ยินแต่ผมไม่รู้ว่า วัดปากบางอยู่ที่ไหนใช่อยู่นี่อ๋ออย่างนั้นเหรอพระแบบนี้เหรอผมเจอในกลุ่มบางขุนพรหมอ้าวยุ่งแล้วไง
อืมอืม
เจอมันพี่ไปเจอไงก็ผมมารักษาการจอมพลประภาสผู้กองประภาสเอาผม8 คนไปรักษาการแล้วก็กรรมการกับพระเขาก็เอาพระออกมาไอ้ที่สี่เหลี่ยมก็ใส่ตอกไอ้ที่มันก็ใส่กรุเข้าไป
ครับ
เนี่ยนี่ในกลุ่มบางพรหมมีอ๋ออย่างนั้นเหรอพี่ ครับ
ก็แสดงว่าพระสร้างก่อน
ในกลุ่มบางพรหมมี
สมเด็จบางขุนพรหม
ปัจจุบันนี้มีเราจะมากกว่าสี่เหลี่ยมด้วย
อืม ผมเคยได้ยินเหมือนกันว่าลูกค้าผมอายุเยอะแล้วเขาไปเช่าพระวัดใหม่ปากบางที่กู่บางขุนพรหมตอนเปิดกู่ปี2500จริง
ครับนี่นะนี่แน่นอนเลย
มียืนยันมาหลายเสียง ก็ถือว่าพระวัดใหม่ปากบาง คลายคอรหาว่าทันยุคสมเด็จโตจริงๆ
ครับ
ใช้แทนสมเด็จวรคังบางขุนพรหมได้แบบสนิทชิดเชื้อเลย
แน่นอนครับ ครับครับครับนั่นท่านพระวัดบางเนี่ยในกลุ่มบางพรหมมีเจ้าวาดองค์ปัจจุบันคงจะยังไม่รู้ทีหลังเนี่ยนะ
นะครับ ครับ
มี100%พระพยาฉันมี
อืม อืม
นั่นเนื้อเหมือนกันนะ
ครับผม
เนื้อเหมือนกันไหมนะ
ใช่ก็พระตระกูลเดียวกัน
พระตระกูลเดียวกันเนื้อเหมือนกันเลย
อืม
อ้าวสงสัยถามมาเหอะ
ครับ
จะซักฟอกให้
เรื่องราวมีอีกเยอะ ตัดต่อไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอให้ FC ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาบารมีหลวงปู่ทรัพย์ สมเด็จพุทธจารย์โตคุ้มครองนะครับ ใครยังไม่มีพระกุวัดใหม่ปากบาง รีบหากันนะฮะ สมเด็จโตแท้ๆที่ยังราคาจับต้องได้นี่ผมห้อยชุดไตรภาคีเลย ไตรภาคี